สิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์คือการคุ้มครองความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งได้แก่รูปร่างลักษณะและลวดลาย และองค์ประกอบของสีของแบบผลิตภัณฑ์นะครับ ถ้าเกิดจะยกตัวอย่างเช่นนะครับ เราเลือกเครื่องดื่มในร้านสะดวกซื้อในตู้แช่เนี่ยนอกจากเครื่องหมายการค้าที่เราดูแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นรูปร่างลักษณะของขวดที่มีความแตกต่างกันนะครับ นั่นแหละครับคือสิทธิบัตรออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับ นอกเหนือจากนั้นอีกนะครับในชีวิตประจำวันเรานะครับ ถ้าเกิดเราจะเก็บเงินก้อนหนึ่งเพื่อซื้อรถนะครับ ความสวยงามรูปร่างภายนอกของรถ นอกจากเทคโนโลยีแล้วเนี่ยความสวยงามที่มีความแตกต่างกันของรถแต่ละยี่ห้อ นั่นก็คือสิทธิบัตรออกแบบผลิตภัณฑ์ครับผม การขอรับความคุ้มครองสิทธิบัตรออกแบบผลิตภัณฑ์มีความจำเป็นมากนะครับ 1. เพื่อใช้ปกป้องสิทธิ์ของตนเอง และป้องกันการละเมิดของผู้อื่นนะครับ สิทธิ์ของผู้ทรงสิทธิ์คือมีไว้ผลิตขายจำหน่าย และใช้ประโยชน์ในเชิงอุตสาหกรรมและหัตถกรรมได้ ปัจจุบันนี้อายุความคุ้มครองของสิทธิบัตรออกแบบจะมีอายุ 10 ปี นับตั้งแต่วันที่ยื่นคำขอครับผม ถ้าเกิดเราต้องการขอรับความคุ้มครองสิทธิบัตรออกแบบนะครับ เราควรศึกษากฎหมายของประเทศนั้นๆก่อนนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมในการยื่นขอรับสิทธิบัตร ในการที่เรายื่นคำขอประเทศใดประเทศหนึ่งแล้วเนี่ยเราสามารถยื่นคำขอในอีกประเทศหนึ่งได้นะครับ โดยที่เราต้องศึกษาเงื่อนไขและกฎหมายของแต่ละประเทศด้วยว่าเราสามารถจะใช้วันที่ยื่นคุ้มครองในประเทศแรก เป็นวันที่คุ้มครองในประเทศนั้นๆ ได้หรือไม่ตามระยะเวลาที่กฎหมายประเทศนั้นๆกำหนดครับ ผู้ผลิตและผู้ออกแบบที่จะยื่นขอรับความคุ้มครองในสิทธิบัตรออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับ เรามีข้อควรระวังคือ 1 นะครับ ต้องเป็นแบบผลิตภัณฑ์ที่ไม่เคยมีใช้หรือแพร่หลายก่อนวันที่ยื่นนะครับ เราต้องไม่ตีพิมพ์ในสิ่งพิมพ์ เผยแพร่ทั้งในและนอกราชอาณาจักรก่อนวันที่ยื่นนะครับ 3. ต้องไม่เคยมีอยู่ในประกาศโฆษณาของทางกรมทรัพย์สินทางปัญญานะครับ ก็คือเราไม่เคยยื่นมาก่อนแล้วเอานำมายื่นซ้ำนะครับ ก็คือนี่คือข้อควรระวังเลยนะครับ ในเรื่องของความใหม่นะครับ เรียกว่าความใหม่ครับผม ในปัจจุบันเนี่ยผู้คนส่วนใหญ่คิดว่าต้องมีผลิตภัณฑ์ก่อนนะครับ ถึงจะยื่นขอรับความคุ้มครองสิทธิบัตรออกแบบผลิตภัณฑ์ได้นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยแค่เรามีความคิดสร้างสรรค์นะครับ และสามารถนำความคิดสร้างสรรค์นั้นนะเขียนลงในกระดาษเพื่อเตรียมคำขอขอรับสิทธิบัตรออกแบบได้ แค่นั้นเราก็ยื่นขอรับความคุ้มครองได้แล้วครับ ไม่จำเป็นต้องมี product นะครับ